ครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านเช่นเดิมนะครับ อ่านะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตามช่อง ประภาส ช่องเดิมนะครับอ่าซึ่งได้ ยกเลิกไปนะครับ ก็ขอฝากเพื่อนๆนะครับช่วยติดตามรับชมช่องนี้อีกช่องหนึ่งนะครับเพิ่งเปิดได้เป็นคลิปที่สามนะครับ แล้วก็มาเข้าเรื่องเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นหลวงปู่คูณนะครับปีสามหกนะครับก็เป็นรุ่น รับเสด็จนะครับตรงนี้ก็ ศิษย์ลูกหาของท่านก็นิยมกันเยอะนะครับเสาะหากันน่าดูเช่นกันครับตรงนี้นะครับ พิมพ์สวยนะครับ คมกริบเลยนะครับตัวหนังสือนะครับจุดตำหนิอะไรต่างๆนะครับ ก็วันนี้ก็ลงให้ชมคร่าวๆก่อนนะครับยังไม่ ได้เห็นรายละเอียดนะครับเดี๋ยวจะมา ทำอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อให้ได้เห็นรายละเอียดครับใช้กล้องขยายเนื้อนะครับขยายให้เห็นตำหนินะครับ ให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับครั้งนี้ คลิปนี้นะครับก็ลงเพื่อเรียกน้ำย่อยไปก่อนนะครับเนาะ รุ่นนี้ก็เป็นรุ่น รับเสด็จนะครับ ปีสามหกครับ ตรงนี้คมกริบเลยนะครับสำหรับหลวงพ่อคูณนะครับ เนื่องจากเลี่ยมพลาสติกมานะครับก็จะทำให้ไม่ค่อยชัดนะครับเดี๋ยวค่อยใช้กล้องขยายนะครับเนาะ ครับก็ฝากเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับสำหรับเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับที่ผ่านมานะครับทางช่องประภาส พิมายนะครับ ที่ผ่านมานะครับก็ได้รับ ความอนุเคราะห์จากเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมกัน กันมาตลอดนะครับ ขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับสำหรับช่องนี้นะครับก็ขอฝากไว้อีกสักช่องหนึ่งนะครับขอฝากไว้นะครับ ก็เป็นช่องนะครับประภาสขอพิมายเช่นกันนะครับแต่เปลี่ยนเบอร์โทรนะครับเปลี่ยนเบอร์นะครับ เป็นรหัสผ่านใหม่หมดนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ทำเป็นคลิปสั้นๆนะครับเพื่อเรียกน้ำย่อยนะครับเปิดหัวนะครับเปิดหัว ช่องนะครับ เอาเลือกเอาชัยครับสำหรับวันนี้วันศุกร์นะครับวันศุกร์นะครับ สุขกายสบายใจนะครับ ไม่เจ็บไม่ไข้ไม่จนนะครับ ร่ำรวยเงินทองนะครับขอให้ร่ำให้รวยนะครับถูกหวยรวยเบอร์นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ทำคลิปสั้นๆนะครับเพื่อเรียกน้ำย่อยไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับเนาะ ครับคลิปนี้คงต้องทิ้งท้ายไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ